นับ1 ถึง 3เสร็จแล้วเพื่อนเจ้าสาวดึงเชือกเลยนะครับเราจะมีเชือกเส้นอื่นๆจะหลุดทั้งหมดจะมีเชือกเพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะครับที่ผูกติดกันกับเป็ดสื่อรักนะครับแล้วก็ช่อจะเป็นผู้โชคดีได้รับช่อดอกไม้ไปนะครับ พร้อมหรือยังครับผักหวานครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วให้สัญญาณเลยครับ
อ้าวหนึ่ง สอง เดี๋ยวก่อน พวกวันไม่ได้ดึงอะพี่ซีเกมไม่เป็นไร เดี๋ยวส่งตัวแทนป้าๆไป เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม เอ้ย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 อย่าทำร้ายร่างกายเจ้าสาวของผักหวานค่ะ
ได้หรือยังครับ ผมกลัวเจ้าสาวจะตกน้ำจัง
เจ้าสาวจะตก
ระวังคุณกล้องต้องช่วยดึงคุณพลอยไว้ด้วยนะ
พี่ก้องช่วยดูหน่อยนิดนึงนะคะว่าเส้นไหน
ลุ้นกันอยู่นะครับ
โอ้โหเกือบจะเป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนะคะตกเจ้าสาวตกน้ำ
ได้หรือยังได้หรือยังชักเขย่อกันอยู่สักพักหนึ่ง
ได้ 3คนเลยเหรอ ไม่ออกแล้วเหรอคะ เอานับขออีกทีนึงดึงอีกทีนึง
คุณจับคุณ
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
พลอยจับไว้ดีๆนะครับผม
อ้าว3 2 1เอ๊ะอ้าว โอ้โห พี่ซีเกมเห็นไหม
มันไกลมากครับมองไม่เห็นสรุปว่ายังไง
ขาดหมดเลยค่ะ
อาขาดหมดเลย เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีที่คลาสสิกที่สุดนะครับก็คือวิธีโยนช่อดอกไม้นี่แหละไอ้ที่ผ่าน
ขอโทษด้วย
มานี่เป็นกิมมิคเฉยๆเป็นกิมมิคนะครับ
ระวังตกน้ำนะคะ
คุณพลอยกะแรงให้นิดนึงนะครับเอาพอดีพอดีคุณพลอยโยนขึ้นมาข้างหลังนี่เพื่อนตกน้ำเลยนะครับ
เตรียมสน็อกเกิลหรือยังคะสาวๆทั้งหลายเผื่อตกน้ำดำลงไปเลย
อากาศแรงให้พอดี วิธีที่คลาสสิกที่สุดนะครับผม แล้วก็ ชัวร์ที่สุดเลยนะครับผมในการ เสี่ยงทาย <laughs> เจ้าสาวคนต่อไปนะครับผมจะเป็นใครนี่คุณผักหวานคุณก็ไปร่วมรับช่อดอกไม้กับเขาได้แล้วเนี่ยช่วงนี้
โอเคค่ะไม่ใช่อะไรอยู่ข้างหลังหนูกลัวแบบตกน้ำแทน
คุณผักหวานพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับ
พร้อมแล้วนะคะพี่พลอย อ่ะ3 2 1โอ้โหนี่ลุ้นตัวโก่งเลยเกือบแบบกระโดด เอามาอีกทีนึงอ่ะ3 2 1อ่ะ ไปเล่นตลกเลยไหมพี่พลอย
ผมว่ามีคนได้ดำน้ำอ่ะนะ
ขออีกทีนึงแล้วกันค่ะ3 2 1ไป
โอ้ใครอ่ะใครอ่ะ
เอาอย่าแย่งกัน
กล้องซูมนิดนึงครับ
ไหนคะใครได้
ชูดอกไม้ขึ้นสูงเลย
ช่วยกล้องหน่อยช่วยกล้องหน่อยกล้องทางนี้เลยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีด้วยนี่
ผักหวานขอสัมภาษณ์นิดนึงผู้ที่รับช่อดอกไม้ชื่ออะไรคะ
ผักหวาน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เพื่อนพี่พลอยสมัยไหนคะ จุฬาภรณ์นะคะ แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับช่อดอกไม้นี้ ดีใจมากนะคะเขาบอกพลอยตั้งแต่แรกเลยว่าจะเอา